ค่ะความพร้อมของน้องๆสำหรับเกมพรุ่งนี้ค่ะ
ก็ค่อนข้างพร้อมครับ เพราะว่าเราก็เตรียมทีมมาตั้งแต่อยู่ที่ประเทศไทยแล้ว
ค่ะ คิดว่าญี่ปุ่นค่ะ จะมีความแตกต่างกับเกาหลีใต้ที่เราเจอรอบคัดเลือกมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับแน่นอนคือญี่ปุ่นก็เป็นทีม น่าจะเป็นเบอร์ต้นๆของของเอเชียนะครับ ก็ ผมคิดว่าไม่ค่อยแตกต่างกับเกาหลีสักเท่าไหร่นะครับ ก็เราก็เตรียมเตรียมแผนมาค่อนข้างค่อนข้างดีครับ ที่จะเจอเขา
ค่ะ เป้าหมายสำหรับเกมวันพรุ่งนี้ค่ะ
ก็ อยากจะมีแต้มครับ
นี่ค่ะ ค่ะความพร้อมของทีมตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ค่อนข้างพร้อมค่ะ ก็เราก็เตรียมทีมมาตั้งแต่ไทยแล้วอะ ก็ฝึกซ้อมกันมาพัฒนากันมาตั้งแต่รอบคัดเลือกรอบแรกแล้วก็รอบสองมาจนถึงรอบนี้
ค่ะ เกมวันพรุ่งนี้ค่ะ คิดว่าเราจะตั้งเป้าไว้ยังไงบ้างคะกับการเจอญี่ปุ่น
ก็เราก็ตั้งเป้าว่าเรา อยากจะมีแต้มอะค่ะก็ จะช่วยกันแล้วก็ทำให้เต็มที่
ค่ะ ฝากแฟนๆติดตามเชียร์หน่อยค่ะ
ก็ฝากแฟนๆทุกคนนะคะช่วยติดตามเชียร์พวกเราด้วยนะคะ ดูได้ที่ เอ เอส พี ค่ะ ขอบคุณค่ะ